สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะสำหรับพี่เทสลาและ
นะคะ ใช่ นะคะ กับน้องดาวินนะคะ
น้องดาวินนะคะ ซึ่งเราสองคนวันนี้ก็จะมานะคะพูดเกี่ยวกับหัวข้อประเด็น
ประเด็น การทำบุญยังไงให้มันได้บุญนั่นเองนะคะ
อ๋อแต่การทำบุญมีหลายรูปแบบนะคะ
ใช
วันนี้เราจะพูดเกี่ยวกับรูปแบบไหนเอ่ย
่ การทำบุญอย่างหนึ่งที่คนนิยมทำก็คือการปล่อยสัตว์นั่นเองนะคะการปล่อยสัตว์คืนสู่ธรรมชาติ
อ๋อ อืมมันจะดูมีความเป็นวิทยาศาสตร์ยังไงเอ่ยน้องดาวินเนี่ยเมื่อการทำบุญ
นะคะ ใช่ อ่ะแต่ที่จริงแล้วเนี่ย
พูดถึงพระพุทธไหม
การทำบุญเนี่ยการปล่อยสัตว์เนี่ยถือว่าเป็นการทำบุญอย่างหนึ่งแต่ว่าถ้าเราปล่อยสัตว์ไม่ถูกที่ไม่ถูกทางมันก็สามารถกลายเป็นบาปได้
อ๋อค่ะ
นะคะอย่าง ค่ะ
สำหรับประเด็นวันนี้นะคะ EDU รู้หรือไม่นะคะเราสองคนจะมาพูดเกี่ยวกับประเด็นของการทำบุญนั่นก็คือการปล่อยสัตว์ว่าการที่เราทำบุญในการปล่อยสัตว์อะแบบไหนที่ปล่อยแล้วเป็นบาป
รู้หรือไม่นะคะ ใช่ นั่นเองนะคะ
ถูกไหมอ้าวทำไมถึงเป็นบาปถึงว่าเราปล่อยสัตว์
บางทีปล่อยไปแล้วปุ๊บเนี่ยเราไม่ได้ดูสภาพแวดล้อมว่ามัน สิ่งมีชีวิตชนิดนั้นเนี่ยมันอยู่ในที่แบบนั้นหรือเปล่าพอปล่อยไปปุ๊บน้องตาย
อืม อื
ก็เป็นบาปเลยทีเดียวนะคะยกตัวอย่างเช่น
มอ่ะไหนให้น้องดาวินยกตัวอย่างอ่ะลองยกตัวอย่าง
อย่างเช่นถ้าเราจะปล่อยกบอย่างเงี้ยค่ะนะคะกบเนี่ยเราควรจะมันเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งนำ
ค่ะ ครึ่งบกครึ่งน้้ำ
นะมันอยู่ในน้ำได้ก็จริงแต่มันไม่ได้อยู่ในน้ำที่เป็นแม่น้ำลึกๆนะคะมันจะอยู่ในน้ำที่เป็นน้ำท่วมขังเพราะว่าถึงแม้ว่ากบจะเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำแต่มันก็ยังหายใจด้วยปอดและผิวหนังอยู่นั่นเองเพราะเราไม่ใช่
อื ม อืม ค่ะ อ่าเพราะว่าเขาต้องการแค่ความเปียกชื้นขอ่งผิวหนังเท่านั้นแต่ตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้ว่ายลงไปในน้ำลึกๆถูกไหมคะ
ใช ใช่ ถูกต้องถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะปล่อยในที่ที่ไม่มีน้ำขังน้อยๆไม่ควรจะเป็นแม่น้ำใหญ่ๆเพราะน้องจะกลายเป็นอาหารของสัตว์อื่นแทน
อ๋อก็อย่าง อ๋อก็อย่างเช่นเป็นบ่อเป็นหนองบึงเล็กๆที่เขาจะอยู่ริมๆนั้นได้
นะ ใช่ ใช่ ถูกต้องค่ะนั่นเองนะคะอีกอันหนึ่งก็คืออย่างเช่นการปล่อยเต่าเต่านี่ถือว่าเป็นปัญหาอย่างหนึ่งเลยเพราะว่าเต่าเนี่ยมันถูกแบ่งออกเป็น3กลุ่มนะคะตามลักษณะของขาของมัน
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
กลุ่มแรกก็คือกลุ่มของเต่าบกนะคะซึ่ง
อืม
ขาของมันเนี่ยจะเป็นท่อนตันๆคล้ายกับขาของช้างเราต้องสังเกตขาหน้าดีๆใช่เป็นขา
ก็จะเป็นเล็บเป็น นิ้วเป็นซี่
ใช่นะคะซึ่งกลุ่มนี้มันจะว่ายน้ำไม่เป็นเลยนะคะมันจะอยู่บนบกตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นเนี่ยบ่อยครั้งที่มีคนเอาเต่าบกไปปล่อยในน้ำแล้วน้องก็จมน้ำตายอย่างน่าสงสารนะคะกลุ่มที่2คือกลุ่มของเต่าที่นิ้วเนี่ยมีผังผืดเท้าแบนมีผังผืดกลุ่มนี้คือเต่าน้ำเราสามารถปล่อยลงน้ำได้เลยเช่นพวกเต่านา
ๆอืม อืม ตะภาพ
พวกอะไรอย่างเงี้ย
ตะภาพใช่ไหม
ด้วยค่ะตะพาบก็ถือว่าเป็นเต่าน้ำกลุ่มที่3ก็คือเต่าทะเลก็คือมีเป็น
อ๋อ อืม
flipper นะเป็นใบพายนั่นเอง
อ๋อเป็นไม้พายที่พายนะอันนี้ก็อยู่จะอยู่ในน้ำได้ปกตินะคะ
ใช่ ใช่แต่เราไม่เอาเต่าทะเลมาปล่อยในน้ำจืดนะคะน้องจะตายเช่นเดียวกันเต่าทะเลก็ต้องอยู่ในทะเลนะคะนั่นเองเนาะทีนี้อีกอันนึงนะคะที่สำคัญคือการนำ
อ๋อ ค่ะ
alien species มาปล่อยใน แหล่งที่ไม่ใช่ที่อยู่ของมันอ่ะ alien species คือสัตว์ที่มันมีถิ่นที่อยู่ในที่อื่นแล้วเอามาปล่อยในที่ที่ไม่ใช่ที่อยู่ของมันอย่างเช่นการเอาปลาซักเกอร์มาปล่อยในแม่น้ำธรรมชาติหรือปลาชนิดอื่นที่มันมีแหล่งที่อยู่ตามต่างประเทศมาปล่อยอย่างเงี้ยค่ะมันจะไปแย่งกินอาหารจนทำให้ชนิดท้องถิ่นหรือว่า
อืม อืม อืม
endemic species เนี่ยเกิดการสูญพันธุ์ได้เลยทีเดียว
ก็แสดงว่าระบบนิเวศเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปก็จะไม่ได้เหมือนเดิมถูกไหมคะดังนั้นก็คือจะต้องฝากนะคะ
ถูกต้อง ใช่ ใช่
เพื่อนๆทุกคนนะคะว่าในเรื่องของการทำบุญเนี่ยเราควรจะศึกษาหาข้อมูลก่อนว่าการที่เราจะปล่อยสัตว์ในแต่ละชนิดเพราะมันเป็นการทำบุญเนี่ยเราควรที่จะดูว่าแบบไหนควรจะปล่อยอย่างไรแล้วปล่อยแบบไหน
ถูกต้อง ถูกต้อง อ่า ใช่ ใช่
จะกลายเป็นว่าทำบุญก็กลายเป็นการไปทำบาปแทน
ถูกต้องค่ะนะคะโอเค
ค่ะแล้วก็เป็นไงประเด็นวันนี้
นะ ก็ถือว่าเป็นความรู้นะคะที่ทุกคนจะได้ไปประยุกต์ใช้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
นั่นเองในชีวิตประจำวันนะคะ
เนาะก็สำหรับประเด็นในวันนี้เราพูดเกี่ยวกับเรื่องของการทำบุญนะคะการปล่อยสัตว์ให้ถูกประเภทถูกกลุ่มที่อยู่อาศัยตามแหล่งหรือตามวัฒนธรรมตามการใช้ชีวิตของเขานั่นเองนะคะ
ค่ะ ใช่
เดี๋ยวเราจะพบกันใน EP ถัดไปแล้วกันเนอะจะเป็นหัวข้อเป็นประเด็นอะไรนั้นหรือน้องๆคนไหนที่อยากจะให้เรานะคะสองคนพูดเกี่ยวกับหัวข้อหรือเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็สามารถ
ถูกต้อง ค่ะ
คอมเมนต์ลงมานะคะใต้โพสต์อันนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้พี่เทสลาและ
ใช่ นะคะ น้องดาวินนะคะขอลาไปก่อนนะคะ
นะคะขอลาไปก่อนเนาะสวัสดีค่ะ